เฮ้ยน้ำมันแซลมอน โอ้พระเจ้า โอ้แซลมอน โอ้ พริกนะไม่ต้องตำเลย
เออลงทำไม
เฮ้ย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 
เหงื่อขดตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคือดมกลิ่นดู
ไหน
มันจะเป็นเหมือนมะพร้าว มาดมดู
โอ้ อุ๊ยโชว์ทักษะว่ะ
ไม่รู้ ว่าวิธีการแล่นะมันมีวิธีการแล่อยู่ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ไม่รู้ หนังแซลมอนอร่อยนะ
อ๋อเอาเข้าปากดูอ่ะ
ดูดูดู แต่มันมีวิธีหนึ่งก็คือเอาน้ำร้อนมาละมาลวกมันก็จะออก ชิมดู
อืม
ชิม
มันกินได้บ่
ได้ชิมดู
เธอไม่เอา
กิน กิน อ่าลองชิมลองชิมลองชิม
เอามือหยิบเอาไม่ดีกว่าเลย
อาปากอาปาก
ไพ่พาเอาใส่มีดพาเอาใส่มีดไม่
อา เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วอาปากเร็ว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 อ่าเนี่ย
บอ
ชักช้าว่ะ อีประหยัดดิ หวานเนอะ ดื้อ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  ดื้อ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  อ่ะ
อันนี้มากินเธอกินเถอะบอ
กินดิ กินโอ้ โอ้ยมันแรงไงอาปาก
อืม อืม
เฉยๆ
ปาด
อาปาก
โบ
เอาลง
ต้นบางแยกว่าเขาบีบให้อีกโบ
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
มันนิดเดียวตรงไหน
นิดเดียวเอาใส่ใส่อันนี้อีกเอาเอาออก
เอาออกว่ะ
เอาออกว่ะ
เออ มันต่างกันตรงไหน
เอา จบจบ จบดู อืม โอ้โห โอ้ หวาน ลอง
อืมเอาน้ำจิ้มนั้น
เดี๋ยวมันจะมาลองชิมกันอุ้ย อืม
โอ้ เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาเพิ่มให้
วาซาบิ โอ้ โห
น้ำปลาธรรมชาติ อร่อย ห้ามคาย น่าไหม
เทพเจ้ามารวมกลุ่ม อะไร
ไหวป่ะนี่
โอ้หวานมากอ่ะหวานลองชิมดู
บอ สดเข้าไปน้ำ
มันขาด
กินย่อยคัก อืม
วาซาบิ
แต่ถ้ามันไม่สดนี่คือมันจะเป็นรสชาติมันมันมันไหม
รสชาติมันจะเหมือนมะพร้าว
แต่เขากินมันเป็นมันมันไม่เหมือนมะพร้าวเลย
อืม ไม่ลองชิมมาอูจอกป่ะเอา
โบ
อร่อยจะตายกินไปกินมาก็รู้สึกเลี่ยนนะนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
มันกินไม่ได้เยอะว่ะ ข้าว
อ่า
เออไม่
เฮ้ยไม่จิ้มแจ่วให้ล่ะ จูดี้ จิ้มจิ้ม จิ้มให้มันน่ากินหน่อยแบบอันยำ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 โอ้ อร่อยอะไร อ่าลองลอง
ในขอบปากไอ้เดียว อันเธอดอกว่า เออ
นี่ดูวิธีการกินที่แท้จริงอ่ะเออกินยังไงมันจะดังอะไรบางอย่างดูดู อืม อะไร
นั่นยำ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 มาแล้ว ทำดีๆใส่อันนั้นดีๆอันเดียวนะ
โอ้ วาซาบิ
ยำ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 
ยำ ยำยำยำอ่ะ อ่ะ
ไม่ยำยำอีกวะ อุ๊ย ไอ้ลงถึงวะ นี่ นั่น โอ้ น้ำลายวะ น้ำลายโอ้ยน้ำลายยืดวะน้ำลายนะ โอ้ไข่ออก
อุ้ย